สวัสดีค่ะ เจอกับแก้วนะคะในรายการอ่านแล้วอ่านเล่าทุกคนในรายการนี้นะคะคอนเซ็ปต์มันง่ายมากเลย คือเจออะไรที่อ่านแล้วชอบก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันว่าเฮ้ยมันมีหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็น่าอ่านอยู่นะ แล้วถ้าใครอยากที่จะอ่านนะคะจะได้มี list เก็บเอาไว้ในใจ แล้วก็ไปเลือกอ่านเวลาที่เราว่างๆได้เหมือนกันนะคะ ใน episode นี้ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับหนังสือ แก้วขอพูดถึงวิธีการอ่านหนังสือเอาไว้สักนิดนึงพอ ก็ แก้วไปเข้าเวิร์กช็อปมาค่อนข้างที่จะหลายที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มันมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่เขาได้พูดถึงวิธีการอ่านหนังสือเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆเลย ก็เขาบอกไว้ว่าการอ่านหนังสือค่ะมันมีหลายรูปแบบเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้หนังสือมันทำงานยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอ่านวรรณกรรมบางเล่มอะค่ะ มันอาจจะต้องอ่านแบบ อ่านช้าๆ อ่านทุกตัวอักษรเพื่อที่เราอะจะได้ไม่ตกหล่นรายละเอียดบางอย่างที่เขาต้องการที่จะแบบเหมือนให้เรารับรู้ใช่ปะกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออ่านแบบกวาดสายตา อ่านแบบเร็วๆ อ่านแบบไม่ต้องเก็บรายละเอียดทุกอันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการอ่านหนึ่งที่แล้วแต่เล่ม แล้วก็แล้วแต่เนื้อหาที่เราต้องการที่จะได้รับจากตัวหนังสือนั้นๆด้วยนะ ทีนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้อ่านแล้วค่ะว่ามีเซนส์การอ่านหรือว่าการเลือกที่จะอ่านกับหนังสือเล่มนั้นๆแบบไหน เห็นไหมว่าวิธีการอ่านมันมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับใช้ยังไงได้บ้าง อันนี้ก็คือฝากเอาไว้นิดนึงสั้นๆนะคะ ที่อยากแชร์ แล้วก็ต่อมาเราจะมาพูดถึงหนังสือที่ อ่านง่าย แล้วก็เราอ่านเราก็จะชอบมันตั้งแต่แบบแรกที่เราอ่านเลย ก็คือหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่อง What is Good Life ค่ะ ของคุณพลอยจริยเวชหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นของสำนักพิมพ์ Open Book ค่ะทุกคน ก็ตอนที่อ่านเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่ารู้สึกยังไงหมายถึงว่าตอนก่อนที่จะอ่านเล่มนี้นะ แต่ว่าตอนที่อ่านไปแล้วอะจำได้ว่าเรารู้สึกชอบหนังสือเล่มนี้มากๆเลย ถ้าแปลเป็นไทยก็คืออะไรคือชีวิตที่ดีนะคะ หนังสือเล่มนี้นอกเหนือจากเป็นหนังสือที่ มันอ่านง่ายแล้วอะค่ะทุกคนยังมีภาพในเล่มนะคะ ให้ดูแบบว่าตามประกอบไปด้วยเรื่อยๆเลยเนี่ยแบบภาพสวยนะคะ อ่านแล้วแบบเหมือนพักได้พักใจเลยก็ หนังสือเล่มนี้นะคะ นกฮูกที่อยู่บนหน้าปกอะค่ะ เราเข้าใจว่ามันคือสัญญาเนาะของการเล่าเรื่อง เพราะว่าในเรื่องเนี่ยคุณพลอยก็จะคุยกับฮูกตลอดแบบหลายๆ ทุกๆช่วงเวลาดีกว่าใช้คำนี้เนาะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เราคิดว่ามันคือไดอารี่ที่เขียนถึงคุณพ่อ เขานะคะ เพราะว่า ในช่วงก่อนที่มันจะจบอะ เขาก็เขียนเอาไว้ในหนังสือนะคะว่า วันนี้เป็นวันที่เขียนบทสุดท้ายครบ 365 วันที่พ่อจากไปพอดี ก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ เขาใช้คำว่าอะไรคือชีวิตที่ดี เพื่อเล่าให้เราเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งจากไปอะทุกคนความทรงจำมันแบบ เยอะมากๆ แล้วมันเป็นการเล่าที่แบบน่าสนใจมากๆ ซึ่ง เราอะชอบที่คุณพลอยเล่าให้ฟังตอนที่ไปเจอเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นอาจจะเป็นการ์ดไหมที่แบบว่าเขาเขียนให้คุณพ่อเขาเป็นกระดาษต่างๆที่คุณพ่อเขาเก็บเอาไว้ในอาจจะเป็นตู้ที่เป็นตู้เก็บความทรงจำของแต่ละคนนะคะ คือหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราอะเห็นถึงวิธีการเก็บความทรงจำของคนเราอะเอาไว้ได้แบบดีมากๆเลย สำหรับเราแล้วอะค่ะเราคิดว่าการที่ คุณพลอยเอาสิ่งนี้มาแชร์หรือว่ามาเล่ามาเขียนมาบอกกับทุกคนนะคะมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าถึง ของบางสิ่งบางอย่างที่แบบเหมือนเราอาจจะไม่ได้เห็นค่ามันหรอกวันนี้แต่พอถึงสุดท้ายแล้วอะพอวันที่คนที่เรารักเขาไม่อยู่แล้วอะค่ะแล้วเรากลับมาเจอสิ่งนี้ทีอะมันจะกลายเป็นโอ้โห value มันจะเยอะแบบสูงมากๆเลยซึ่งตอนเราอ่านเราชุบใจมากเลยทุกคนเพราะว่ามันคือการเรียนรู้จากความเจ็บปวดของตัวเองที่สูญเสียบุคคลที่เรารักไป แต่ละ part ที่เขาเล่าอ่ะก็จะมีการสอดแทรกแบบเกี่ยวกับคุณพ่อไปเรื่อยๆซึ่งแบบมันดีมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกก่อนว่า นอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะที่เราชอบอ่ะก็คือ สุดท้ายแล้วหนังสือเล่มนี้มันคือการเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดที่มีมันจะสุดท้ายมันจะ เบาบางลงมันจะจางลงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องแบบมันจะหายไปเมื่อถึงจุดหนึ่งเราอาจจะผลักเขาเก็บเอาไว้ในลิ้นชักอันนึงบางอันได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดถึงเราเปิดลิ้นชักและหยิบสิ่งนี้ออกมาดูได้โดยที่เราแบบไม่ร้องไห้อีกแล้วก็ได้ซึ่งตอนจบของเล่มอะค่ะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่าแบบเหมือนคุณพลอยอะไม่เคยร้องไห้กับที่สาธารณะเลยเธอไม่เคยฟูมฟายถึงความเศร้าแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นความเศร้าที่มันฝังลึกเมื่อเธอนึกถึงการสูญเสียครั้งนั้นไป อันนี้คือน่าจะเป็นคุณพินโยเขียนในตอนจบของท้ายเล่มเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าประโยคนี้มันค่อนข้าง trigger เรามากเลยอะ ความเสียใจบางอย่างอะค่ะมันอาจจะลึกมากๆจนเราแบบว่าไม่สามารถที่จะร้องไห้มันออกมาได้หรือต่อให้เราร้องไห้ได้อะเราก็คงไม่อยากให้ใครมารับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นๆของเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากรู้ว่า What is the good life ของคุณพลอยเนี่ยมันมีความละเมียดละไมในการเล่าถึงคุณพ่อยังไงความทรงจำระหว่างเขากับคุณพ่อเป็นแบบไหนนกฮูกตัวนี้จะถูกปลดปล่อยได้ยังไงบ้างก็สามารถไปตามอ่านกันได้นะคะในหนังสือเล่มนี้นะก็ วันนี้ขอสั้นๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใน EP หน้านะคะเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มไหนกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ